ครับวันนี้เรามารู้จัก โซล่าเซลล์นะครับพลังงานไฟฟ้าที่อาศัยแสงอาทิตย์นะครับผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้ามาใช้งานนะครับ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือ ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ สามารถ ลงทุนครั้งเดียวนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มใช้ได้ตลอดอายุการใช้งาน 25 ปีนะครับเป็นปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์มีคนสามารถปรับรอบนะครับเพิ่มแรงดันได้นะครับหรือลดแรงดันได้ตามความต้องการของเรานะครับในการใช้งานนะครับ ตัวนี้มีตั้งแต่ขนาดเล็กสุดคือครึ่งแรงม้านะครับขึ้นไปนะครับจน1แรงม้า 1.5 แรงม้า ราคาก็จะไป ตามกำลังแรงม้านะครับเพราะว่าจะเกี่ยวข้องกับวัตต์ของไฟด้วยนะครับพลังงานแสงอาทิตย์ สามนอกจากเราใช้ในงานการเกษตรนะครับ ปั๊มสูบน้ำแล้วเราอาจจะทำเป็นแพสูบน้ำนะครับสำหรับ ที่มีแหล่งน้ำเป็นห้วยหนองคลองบึงหรือแม่น้ำนะครับใช้เป็นแพลงไป ลอยในน้ำได้เลยนะครับนอกจากใช้ในการสูบน้ำแล้วยังใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าได้นะครับด้านนี้นะครับ พลังงานไฟฟ้าจะให้แสงสว่าง ผลิตไฟฟ้าเพื่อนะครับใช้ในหน่วยงานหรือองค์กร นะครับหรือที่พักอาศัย นะครับ เป็นพลังงานสะอาดไม่มีมลภาวะนะซึ่งตอนนี้ทั่วโลกกำลังส่งเสริม ให้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานทดแทนเป็นพลังงานทางเลือกนะครับพลังงานแสงอาทิตย์เราไม่ต้องซื้อนะครับลงทุนครั้งเดียว สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าตั้งแต่ขนาดเล็กๆนะครับ 10 วัตต์ 20 วัตต์นะครับหรือ 40 80 250 ขึ้นไปนะครับ จนถึง หลายร้อยหลายพันวัตต์นะครับสามารถผลิตไฟฟ้าใช้ในองค์กร ผลิตไฟฟ้าขายให้การไฟฟ้านะครับหรือผลิตไฟฟ้าใช้ในบ้านพักอาศัยได้นะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ได้รับการส่งเสริมมาหลายปีนะครับเพียงแต่ว่าความรู้ความเข้าใจของประชาชนทั่วไปอาจจะยัง ไม่เพียงพอนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับเกี่ยวกับโซล่าเซลล์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ติดต่อเรานะครับหจก. solar energy 014 ไทยแลนด์ โทรศัพท์ 080-1665775 นะครับ หรือ Email นะครับ bub.rotar@gmail.com เราพร้อมนะครับที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ โซล่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์สำหรับทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับติดต่อเราได้ ทั่วประเทศนะครับ เรายินดีให้ความรู้คำแนะนำรายละเอียดเกี่ยวกับโซล่าเซลล์นะครับในวันนี้ขอบคุณมากครับผม